สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ พบซากปลาดึกดำบรรพ์ครั้งแรกในไทย ศูนย์วิจัยและการศึกษาบรรพชีวินวิทยา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้เผยแพร่ข่าวที่น่ายินดีผ่าน Facebook ในการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของปลาซีลาแคน ที่บ้านคำพอกนะครับอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร โดยถือว่านี่เป็นการค้นพบครั้งแรกของประเทศไทย และครั้งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ น่าจะมีอายุในยุคของลีเทเซียสตอนต้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังพบฟอสซิลของไดโนเสาร์กินเนื้อในกลุ่มของเมเทียแคนโทซอริดอีกด้วย การค้นพบในครั้งนี้นะครับ จึงเป็นการเพิ่มข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพของซากดึกดำบรรพ์ในไทยอีกด้วย ดับฝันบุหรี่ไฟฟ้า อนุทินเอาจริง นายอนุทินชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวในการประชุมกรรมการกองทุนสสส ครั้งที่ 2/2566 ว่าได้มอบหมายให้กรมควบคุมโรคนะครับ สนับสนุนหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องในการควบคุมดูแลบุหรี่ไฟฟ้า และยังประสานงานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมศุลกากรอีกด้วย เพื่อจับกุมผู้ลักลอบนำบุหรี่ไฟฟ้า เพราะถือว่าเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย เพื่อจับกุมผู้ที่ลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพื่อทำให้การควบคุมดูแลบุหรี่ไฟฟ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่สรรพสามิตยัดบุหรี่ปลอมรีดทรัพย์เจ้าของร้านชำ จากกรณีป้าพรนะครับอายุ 75 ปี เจ้าของร้านขายของชำนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่นะครับกรมสรรพสามิต5คน ได้ยัดบุหรี่ปลอมนะครับและรีดทรัพย์เป็นเงินจำนวน 20,000 บาท แต่เนื่องจากที่คุณป้านะครับมีไม่ถึง จึงถูกบังคับให้นำเงินสดนะครับจำนวน 5,500 บาทมาให้แทน
ป้าจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาดว่าทำป้าถึงขนาดนี้ ป้าจะไม่ยอมอะไรทั้งสิ้น มาเอามาขอร้องเอากระเช้ามาให้อะไรมาให้ป้าก็จะไม่ยอม เพราะป้าขอร้องเขาบนรถยกเขาไหว้เขาบนรถแล้วว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลยเขาก็ไม่ฟัง เขาก็พยายามจะเอาให้ได้เลยตังค์น่ะป้าเพราะฉะนั้นป้าจะไม่ยอมเป็นเด็ดขาด ป้าอยากจะขอร้องเจ้าหน้าที่รัฐนะที่เขามีสีนะ ป้าน่ะไม่อยากจะสู้รบตบมือ แต่ป้าน่ะเป็นคนชาวบ้านธรรมดา แล้วก็จะพูดจะมีน้ำหนักขนาดไหนแต่ถ้าลองเขามีสีด้วยกันน่ะเขาก็คงจะช่วยกันไหมแต่ถ้าลองป้าเนี่ยไม่มีใครไม่มีนักข่าวมาช่วยอะไรอย่างนี้นะคงจะตกกระป๋องไปแล้วลูกเอ้ย
โดยล่าสุดนะครับทางอธิบดีกรมสรรพสามิตได้ออกมายืนยันแล้วว่าบุคคลทั้ง5นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตจริง ในเบื้องต้นนะครับได้ทำการสั่งหยุดงานและสั่งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เจอตัวแล้วเจ้าบอดจระเข้คณะโชว์หลุด กรณีที่นายบุญช่วยนะครับหัวหน้าโชว์คณะเล่ที่มาเปิดการแสดงโชว์นะครับที่ลานวัดหูกวางที่ตำบลหูกวางอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ แล้วจระเข้ขนาดตัวนะครับ2.80 เมตรที่ขังไว้นะครับได้เกิดหลุดหนีลงไปในแม่น้ำ โดยล่าสุดนะครับทีมไกรทองและกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องได้ล้อมกรอบนะครับในการจับแล้วแต่จนถึงขณะนี้นะครับยังไม่สามารถจับได้ส่วนทางด้านนายบุญช่วยนะครับหัวหน้าโชว์คณะเล่ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่กังวล ขนาดแถวบ้านหลุดไป3ตัว คนยังว่ายน้ำเล่นไม่เห็นมีใครเป็นไร รถเมล์สาย8ชนสนั่นบาดเจ็บนับ10สาหัส4เมื่อวันที่20นะครับเวลา 5:30 นได้เกิดเหตุรถเมล์สาย8นะครับชนเข้ากับรถบรรทุก4ล้อ อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับส่งผลให้คนงานที่นั่งมาเต็มรถกระบะได้รับบาดเจ็บ10คนในจำนวนนี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน4คน และบางคนนะครับยังติดอยู่ภายในซากรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเพื่อนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บออกมานำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนส่วนทางด้านรถเมล์นะครับได้รับบาดเจ็บจำนวน5คน ก่อนจะถูกนำส่งโรงพยาบาลเช่นกัน ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ สาวจีนใจบุญปล่อยปลาดุก 12.5 ตัน South China Morning Post นะครับได้รายงาน หญิงสาวเมืองฉางโจวที่ประเทศจีนนะครับตั้งใจทำบุญเพื่อขอพรให้กับครอบครัวของเธอ โดยการปล่อยปลาดุกนะครับจำนวน 12.5 ตัน แต่เธอดันกลับถูกศาลสั่งฟ้องแทนนะครับในข้อหาปล่อยปลามากเกินไปจนทำให้ปลาตายยกทะเลสาบ แปลกจริงครับ เจ้าหน้าที่นะครับต้องใช้เวลานานถึง10วันเพื่อเอาซากปลาที่ตายออก เธอและคนขายปลานั้นนะครับต้องจ่ายค่าชดเชยและค่าปรับมากกว่า 130,000 หยวนหรือตีเป็นเงินไทยนะครับประมาณ 650,000 บาท ในข้อหาสร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศและข้อหาปล่อยสัตว์ต่างถิ่นเข้ามาอย่างผิดกฎหมายน้ำอุ่นกำลังละลายธารน้ำแข็งวันสิ้นโลกธารน้ำแข็งทเวตนะครับหรือธารน้ำแข็งวันสิ้นโลกในทวีปแอนตาร์กติกาที่มีขนาดพอๆกับรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกานะครับกำลังละลายลง โดยบิทตี้สมิธนะครับนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในสหรัฐอเมริกา ได้เปิดเผยว่าพบน้ำอุ่นนะครับไหลเข้าสู่รอยแยกและช่องเปิดอื่นๆในชั้นน้ำแข็งที่ทำให้เกิดการละลายด้านข้าง 30 เมตรหรือมากกว่านั้นต่อปีและสิ่งที่ทุกคนควรกังวลก็คือมีการละลายของน้ำแข็งนะครับประมาณ 5 เมตรต่อปีซึ่งอาจจะทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกนะครับสูงขึ้นถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ญี่ปุ่นวางแผนขยับอายุยินยอมมีเพศสัมพันธ์จาก 13 เป็น 16 ปีสำนักข่าวซินหัวรายงานรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับได้วางแผนปรับอายุความยินยอมในการมีเพศสัมพันธ์ตามกฎหมายของประเทศนะครับเป็น 16 ปี จาก 13 ปี ซึ่งถือได้ว่าอยู่ในกลุ่มต่ำที่สุดในโลกนะครับ โดยแผนดังกล่าวนะครับจะเป็นการยกเครื่องกฎอาชญากรรมทางเพศครั้งใหญ่ ซึ่งในญี่ปุ่นนั้นนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนับตั้งแต่ปี 1907 และการแอบถ่ายอวัยวะเพศนะครับหรือชุดชั้นในผู้อื่นก็นับเป็นความผิดที่ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญาอีกด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand